พอแข่งขันแล้วแพ้มาบ่นเรื่องกติกา มันจะมีน้ำหนักได้ไง ดาราทั้งหลายนะ ที่ดาหน้ากันออกมาวันนี้นะ วันที่เรารณรงค์เพื่อโหวตโนร่างรัฐธรรมนูญใครมาลงชื่อด้วยบ้าง
อันนี้โบพูดเนี่ยผมต้องบอกว่าสะใจมากนะครับท่านผู้ชม ออกมาตอกหน้าดาราตอนนี้ด่าหน้ากันออกมา บอกว่าสวทำแบบนี้ทำไมจะมาเห็นด้วยกับพรรคก้าวไกล ในการเสนอมาตราแก้แม่สวโหวต แต่อย่าลืมครับว่าทำไมคุณโบพูดเรื่องนี้ถึงเป็นประเด็นเพราะว่าโบเนี่ยเขาเคยโหวตไม่เอารัฐธรรมนูญ ฉบับนี้มาแล้ว แล้วก็เขาก็เป็นตัวตั้งตัวตี ในการที่จะบอกว่าเนี่ยเคยเสนอปิดสวิตช์สวมาแล้วก่อนหน้านี้แล้วปรากฏว่าที่ก้าวไกลไม่งดออกเสียงอะ โบก็ถามไปดาราพวกที่ด่าหน้ากันออกมาเนี่ย ว่าตอนนั้นพวกคุณหายหัวกันมาอยู่ที่ไหน พอพรรคคุณแพ้ ถึงออกมาบอกว่าจะ มาปิดสวิตช์สวแต่ตอนที่เขาเสนอปิดสวิตช์สวก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยหายหัวไปไหนกันหมด สะใจจริงๆครับขอบคุณมากครับโบ